สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ได้ถ่าน ที่อัดจากเครื่องมือ เรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องมือที่ทำขึ้นเอง แล้วก็ได้ตากแดดไว้ 3 วันนี้นะครับ ก็แห้งแล้ว วันนี้จะมาจุดให้ดูนะครับ จะมาจุดใส่เตาให้ดู จะทดสอบว่ามันใช้ได้นานแค่ไหนนะครับ ไม่รู้ว่าเสียงชัดหรือเปล่านะ ตอนนี้ฝนตกนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะเอากลางแจ้งเลย ตอนนี้ก็ได้เข้ามาอยู่ในร่มนะครับ เอาอากาศชื้นๆนี่แหละ ทดสอบเลยครับว่าถ่านนี้จะใช้ได้นานไหม จะทำการย่างไก่ ไฟก็ติดแล้วนะครับ ถ่านก็ติดไฟแล้วก็ ผมจะย่างไก่นี่นะครับ ผมเอาไก่โครงไก่มา2ไม้ ที่ย่างขายประจำนะครับ แล้วก็เจ้าเหล็กย่างนี้ เหล็กย่างจะใหญ่หน่อย นะครับ เหล็กย่างสแตนเลสอย่างดีครับ เอาทำการย่างเลยนะครับ เอาแค่2ไม้พอ วันนี้กับข้าวเยอะแล้ว <laughs> วันนี้กับข้าวเยอะแล้ว อันนี้เอาพิเศษเอามาลองทำดูครับ เราย่างไปเรื่อยๆ ส่วนไฟก็ จะเห็นแดงๆนะครับ อยู่ข้างล่างก็ โอเคนะครับ ก็แรงดีนะ น้ำมันหยดแล้ว โหต้องเตรียมขี้เถ้าแล้วนะครับ ไฟถ้าจะลุกแล้วล่ะ ต้องเตรียมขี้เถ้ามาโปะหน้าไว้ คือ อะไรอะ ว่าจะไม่ย่างให้ดูแต่ว่า มัน กลัวเสียโอกาสเสียเวลาถ่านนะ ใช้ให้เป็นประโยชน์ใช้ให้คุ้มครับ <laughs> ทำกับข้าวเลย เดี๋ยวผมไปหาขี้เถ้ามาใส่ก่อน ดู ขี้เถ้าก็ออกมาก็ สีออกเทาๆนะครับ ไม่ขาวมากครับ ถ่านก็แดงดี เอาใส่ ทีนี้มันเยิ้มเลยล่ะครับ นี่ครับให้ดูถ่าน ที่เห็นเป็นควันนี่ก็คือควันน้ำมันไก่นะครับ ควันน้ำมันไก่ก็โอเคนะครับ ถ่าน ร้อนดีครับถ่านแรงดี จะให้ดูชัดๆกว่านี้ แป๊บเดียวลุกแล้ว ไก่มันคลิปนี้ก็คงจะถ่ายไม่นานนะครับเพราะว่า เอาพอรู้ว่าฐานเราโอเค นะครับ ท่านผู้ชมสนใจก็ลองทำดูนะครับเครื่องมือก็ทำง่ายๆอย่างที่ผมทำไปให้ดูนั้น ก็ราคาถูกนะครับ ใช้เหล็กไม่กี่ตัว นะครับให้ใครทำให้ก็ได้ครับให้ช่างเชื่อมเขาทำให้เพื่อนบ้านเราก็ทำให้ได้ ดูวิธีจากคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็จะบอกวิธีทำ เครื่องมือตัวอัดถ่านตัวนี้ เอาไปใช้กับครัวเรือนเรานะครับไม่เอาไปขายก็คงไม่ทันนะฮะใช้กับครัวเรือนเราสบายครับก็ไม่ได้ใช้เวลานานตอนที่อัดก็เอาเวลาว่างๆค่อยทำครับ ดูสีถ่านนะครับดูก้อนถ่านนะ ครับ ก็โอเคนะครับถ่านใช้ได้ดีครับ แล้วก็ ความคงทนนั้น จะดีกว่าคราวก่อนด้วยซ้ำไปครับ ดีกว่าคราวก่อนนั้นไม่แน่นเท่านะครับแต่คราวหน้าเนี่ยผมจะอัดให้แน่นคือ ผมอาจจะคิดค้น ก็คิดไว้อยู่ว่าจะทำตัวอัด โดยการใช้ตัวเหยียบครับผมจะใช้เท้าเหยียบเอาให้มันแน่นๆหนักๆเลย นะครับแล้วก็จะเร็วขึ้นอัดทีละ2ก้อน ครับอาทิตย์ละ2ก้อน ต้องหาวิธีว่าให้ใช้เหล็กให้น้อยที่สุดนะเพราะเหล็กมันแพงครับ แต่ว่ามันก็คุ้มมันไม่พังง่ายหรอกครับเราไม่ได้ไปกระแทกอะไรมากมาย ใช้ได้นานครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถูกใจยังไงก็ขอให้กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ